สวัสดีครับ เจอกับผมหมอกิจ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาเจาะดวงชะตาของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะว่าคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน ในช่วงครึ่งปีหลังประจำปี 2557 ที่เหลืออยู่อีก 5 เดือนเนี่ยนะฮะก็คือนับไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2558 เนี่ยนะฮะชะตาชีวิตของเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาเจาะลึกดวงชะตากับผมหมอกิจ Surely กันเลยตรงนี้นะฮะที่ออฟฟิศตลาดศาลายานี่เลย เริ่มดูกันที่ใบแรกนะครับ ใบนี้พอปรากฏเปิดไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน ในช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมานะครับ ดูเหมือนว่าคุณอยู่ในสภาวะที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องนะครับ ในงานถ้าสมมติในเรื่องของการงานก็เป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสก้าวขึ้นในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น แต่ว่าจะอยู่ในสภาวะของการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะลำบากบางทีบางครั้งมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนในเรื่องของครอบครัวก็เป็นอะไรที่ดีมากยิ่งขึ้น อบอุ่นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าในเชิงของความรักแล้วล่ะก็นะครับ ปีนี้คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนจงจำไว้เลยว่าความรักของคุณมีมือที่3ปรากฏเข้ามา หรือไม่ก็มีเรื่องราวที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องความรักทำให้ความรักของคุณดูจะมีปัญหาดูอึมครึมไม่ค่อยมีความสุขเหมือนก่อนที่ผ่านมา ง่ายๆเลยก็คือว่าใครก็ตามเนี่ยนะฮะถ้ามีปัญหาในเรื่องความรัก แล้วนึกถึงแต่เรื่องราวของความรักอย่างเดียวการงานก็บางทีบางครั้งไม่เป็นอันที่จะทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังใครที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน ควรที่จะมีการแยกแยะระหว่างเรื่องงานและก็เรื่องความรักไว้ก่อนนะตรงนี้นะครับ สถานการณ์รอบๆตัวนะฮะปีนี้ดูเหมือนจะหนักแล้วก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ ช่วง 1-2 เดือนจากนี้ไปก็คือว่า ตุลาพฤศจิกาที่จะถึงเนี่ยนะฮะดวงการงานของใครที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดูเหมือนจะเจอปัญหาใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบและที่สำคัญเนี่ยนะครับ คุณจะต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะก้าวต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคที่รออยู่ตรงหน้า อย่ายอมแพ้นะครับ แล้วปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โดดเด่นสำหรับคนที่สุภาพสตรีในเชิงของการทดท้อทรมานนะครับ ดวงความรักมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะสดใส อยู่กับคู่ครองคนรักมีเรื่องระหองระแหงบางทีบางครั้งคุณก็ นึกอยากจะรักคุณก็รักนึกอยากจะเลิกคุณก็เลิกคุณไม่ได้แคร์อะไรมากมายไปกว่า การที่ตัวของคุณเป็นคนที่มีความมั่นมั่น สุภาพสตรีดูเหมือนจะเหนื่อยกว่าสุภาพบุรุษนิดหนึ่งในช่วงเดือนของสำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดูเหมือนคุณจะพบเจอปัญหาที่จะต้องพึ่งพาตัวเองซะส่วนใหญ่ บางทีบางครั้งคู่ครองคนรักอาจจะทำให้คุณมีปัญหาได้พึ่งพาได้ลำบากนะครับ ดวงความรักของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ค่อนข้างที่จะมาแรงนิดหนึ่งนะฮะดวงความรักหนักและก็เหนื่อยใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยให้ระวังจะไปพบเจอกับสาวสวยและที่สำคัญทำให้จิตใจของคุณว้าวุ่นได้ส่วนสุภาพสตรีก็จะเจอกับผู้ชายที่มีครอบครัวอยู่แล้วมี ลูกมีเมียอยู่แล้วทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องความรักอยู่ในภาวะของการที่จะยุ่งยากในการตัดสินใจในเรื่องความรักเพราะนั้นเนี่ยนะฮะทางที่ดีที่สุดก็คือว่าเราอาจจะต้องใจเย็นๆรอดูสถานการณ์ให้มันเปลี่ยนแปลงไปก่อนสักเล็กน้อยจึงจะดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยนะฮะคุณอยู่ในสภาวะที่สับสนวุ่นวายว้าวุ่นจิตใจรอคอยอะไรนานๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณกระวนกระวายคุณไม่มีสมาธิในการที่จะรอคอยอะไรเพราะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยนะฮะ 1-3 เดือนจากนี้ไปการรอคอยอะไรเนี่ยนะฮะขอให้คุณตั้งมั่นอยู่กับความใจเย็นมีสติอยู่อย่างรอบคอบรอคอยอย่างมีสติอย่าทำอะไรโดยผลีผลามเพราะจะนำเรื่องเสื่อมเสียมาให้กับท่านและโดยเฉพาะการที่คบใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณสุภาพสตรีเนี่ยถ้าคิดให้ดีดูให้ดีบางทีบางครั้งเนี่ยคนที่คุณคบอยู่เนี่ยอาจจะมี เมียอยู่แล้วก็ได้นะครับ และที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสำหรับใครก็ตามที่ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอยู่แล้วเนี่ยนะครับใครที่มีผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณสถานการณ์ความรักของคุณโลดแล่นดีมากนะครับแต่ก็คือว่านั่นเป็นช่วงที่ผ่านมาแต่ถ้าเป็นช่วงณเวลานี้ปัจจุบันนี้ถึง 1-3 เดือนจากนี้ไปเนี่ยของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับบางทีบางครั้งเนี่ยจะมีเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแวะเวียนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ ลำบากใจในการที่จะตัดสินใจแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปตามครรลองที่มันควรจะเป็นแต่ดวงความรักของคุณไม่สดใสนะครับในปีนี้นะฮะสำหรับใครที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน ส่วนทางด้านการงานนะฮะช่วงประมาณมกราคมกุมภาปี58เนี่ยนะฮะเป็นช่วงเวลาที่คุณหนักและก็เหนื่อยมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปพบเจอคนโน้นคนนี้และที่สำคัญเนี่ยนะครับเป็นการเดินทางไป เพียงเพราะต้องการให้การงานมันลื่นไหลแต่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรที่มันเกิดขึ้นมากมายนะหนำซ้ำคุณยังจะเจออริศัตรูคู่แข่งที่เหนือกว่ากดดันคุณเจอแรงกดแรงต้านที่เหนือกว่าบางครั้งบางทีเนี่ยคุณอาจจะยอมแพ้กับมัน แบบราบคาบไปเลยก็ได้เพราะนั้นเนี่ยนะฮะในช่วงครึ่งปีหลัง คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนควรที่จะทำจิตใจให้มีสมาธินะครับอย่า ไปงัดข้อกับใครที่เราคิดว่าเขาแก่เก่งแกร่งกว่าเราก็ควรที่จะวางมือควรที่จะลามือเสียนะฮะเพราะ โอกาสอย่างนี้โอกาสแบบนี้โอกาสที่เราจะชนะคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะน้อยในเรื่องของการงานนะแต่ให้ความกระจ่างให้ความเจริญรุ่งเรืองกับท่านสุภาพสตรีที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าผู้หญิงผ้าไหมแพรพันกระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับของสตรีทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏประสบความสำเร็จค่อนข้างที่ดีแต่ในบางครั้งเนี่ยนะฮะระหว่างรอยต่อของการทำงานคุณอาจจะต้องพักฟื้นใจตัวเองแล้วก็ อาจจะวางมือจากเรื่องการงานสักพักแล้วหันกลับมาดูครอบครัวคุณสักพักหนึ่งอย่าไปยุ่งกับการงานมากเกินไปจนกระทั่งลืมครอบครัวของตัวเองจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องความรักหรือเกิดรักสามเศร้าได้นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสถานการณ์ทางด้านการเงินของคุณอยู่ในระดับที่ถือว่าใช้ได้นะครับแม้จะไม่ได้มากมายนักแต่ก็ทำให้คุณมีค่าเช่าได้ทำให้คุณผ่อนนู่นผ่อนนี่ได้ยังไม่ขาดทุนยังไม่สูญเสียเท่าไหร่นักการงานยังคงเป็นไปในลักษณะที่โอเคอยู่ในช่วงมิถุนายนกรกฎาคม พอมากันยาตุลานะฮะเดือนนี้แม้ความรักจะไม่ค่อยสดใสแต่คนที่คุณรู้จักคนที่คุณเคารพคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจยังคงให้การอุปการะให้การช่วยเหลือค้ำชูอุดหนุนดวงชะตาทำให้การงานของคุณก้าวหน้าไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับการงานเริ่มดีขึ้นมาในช่วงเดือนกันยาตุลาที่ผ่านมา ในช่วงเดือนมิถุนายน กันยาตุลาคราวนี้มาดูพฤศจิกายนนะฮะพฤศจิกาเนี่ยนะฮะตุลาพฤศจิกานะครับการเงินของคุณสุดยอดนะฮะปีนี้คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนช่วงเดือนนี้ก็คือตุลาพฤศจิกาหากแม้นใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีนู่นมีนี่ก็บางทีก็อาจจะพอถูถูไถๆไปได้บ้างแต่ก็อย่าไปเยอะแยะกับมันมากนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้บางทีบางครั้งมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นนะครับแต่พูดได้เลยว่าการเงินของคุณในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนก็คือเดือนนี้เนี่ยนะฮะเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่28 พฤศจิกายนการเงินของคุณยังอยู่ในขั้นที่ดีมากนะครับคนที่คุณคอยให้คนที่ให้ความช่วยเหลือคุณตลอดที่ผ่านมายังคงให้การช่วยเหลือคุณตลอดไปและก็คือ มีอิทธิพลต่อคุณจนถึงวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนเพราะนั้นเนี่ยนะครับช่วงนี้ยังถือว่าการงานการเงินของคุณยังคงโลดแล่นอยู่ดีก็อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นว่าดวงการงานคุณเข้ากันได้ดีกับเพื่อนร่วมงานนะครับแต่จะมีปัญหาตรงที่ว่าตัวคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงเพราะนั้นเนี่ยถ้าลดความเป็นอีโก้ของตัวเองลงมาสักนิดหนึ่งบางครั้งเนี่ยนะฮะสิ่งดีๆมันก็จะปรากฏกับตัว คุณได้เช่นเดียวกันมาดูสรุปในช่วงเดือนธันวาคมนะครับเดือนธันวาคมเป็นช่วงเวลาที่การเงินของคุณมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในเรื่องของการเงินจะตกต่ำลงมานิดหนึ่งนะครับหลังจากวันที่ 28 พฤศจิกายนย่างเข้าเดือนธันวาคมการเงินของคุณมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมีเรื่องให้ต้องสูญเสียเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่าโน่นค่านี่หรือบางทีบางครั้งอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งเดือดเนื้อร้อนใจแล้วมาหยิบยืมเงินของคุณไปและที่สำคัญเนี่ย คุณไม่มีโอกาสได้คืนด้วยซ้ำนะฮะได้คืนน้อยมากในช่วงเดือนธันวาคมเพราะนั้นเนี่ยนะฮะการเงินในช่วงเดือนธันวาคมมีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูง พอมาเริ่มต้นที่มกราปี58นะครับการงานของคุณเจอคู่แข่งที่เหนือกว่าเจอแรงกดแรงต้านที่สูงกว่าสู้ไปก็มีแต่แพ้ไม่มีชัยโอกาสได้รับชัยชนะเพราะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือช่วงประมาณมกราคมปี58ควรจะมีการหยุดพักตัวเองสักพักหนึ่งก่อนรอให้มันผ่านพ้นไปจนกระทั่งถึงวันที่14มกราคมแล้วก็เริ่มต้นใหม่ จะโดดเด่นที่สุดช่วงเดือนกุมภาพันธ์58สำหรับสุภาพสตรีที่ทำธุรกิจ ประเภทธุรกิจส่วนตัวเป็นเช่นว่าการค้าขายความเครื่องความสวยความงามหรือว่างานเกี่ยวกับพวก บันเทิงต่างๆพวกดาราอะไรประมาณนี้จะโดดเด่นมากนะครับแต่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับดาราบางคนในช่วงกุมภาพันธ์จะไปข้องแวะกับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับให้ระวังนิดหนึ่งนะจะมีดารานะครับไปข้องแวะกับคนที่มีครอบครัวแล้วจะตกเป็นข่าวไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ ทางด้านการงานเนี่ยสุภาพสตรีค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะแต่สุภาพบุรุษก็เจอคู่แข่งที่เหนือกว่าเช่นเดียวกันเกตก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ดวงของคุณในปีนี้เนี่ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เพศตรงกันข้ามของคุณนะครับทุกคนอายุสูงวัยสูงกว่าคุณช่วยเหลือคุณได้นะครับถ้าในเชิงความรักแล้วก็นะครับดวงความรักของคุณปีนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดรักสามเศร้าได้ง่ายเพราะนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดก็คือว่าหาโอกาสกลับมาให้ชีวิตให้ความอบอุ่นกับครอบครัวบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้าน ทั้งสองคนสามารถที่จะเกิดขึ้นได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บ้านก็มีรักสามเศร้าคุณพ่อบ้านก็มีรักสามเศร้าเพราะนั้นทางที่ดีที่สุดในปีนี้นะครับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน ควรที่จะมีสมาธิไหว้พระสวดมนต์นะครับ High Priestess กับ Empress นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับ โอกาสในช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นที่ดีที่สุดช่วงประมาณปีใหม่ 2558 ช่วงประมาณปลายเดือนธันวาคมมีโอกาสก็เดินทางไปทำบุญที่วัดป่ามณีการบ้างแล้วก็ที่ แถวแถวจังหวัดเลยบ้านผมก็ได้นะไปเดินทางไปทำบุญกันแถววัดโพนแก้ววัดนี้ต้องการจตุปัจจัยอีกจำนวนเยอะแยะไปหมดเพราะนั้นใครที่มีโอกาสเดินทางไปตรงนั้นแล้วก็สามารถที่จะแวะเข้าไปทำบุญร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะครับสำหรับวันนี้เจาะดวงชะตาของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนคงต้องจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนเดือนธันวาคมเดี๋ยวจะมีต่อไปในอีกไม่นานสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนใครที่ต้องการที่จะทราบดวงชะตาของตัวเองนะครับแบบเจาะลึกกับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0911451591 หรือว่าจะแวะมาที่ตลาดสดศาลายากับออฟฟิศผมเลยก็ได้สำหรับวันนี้คงต้องลาไปกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ